นะระวังทิชชู่นะจ๊ะ
อืมเจ๊รู้แล้ว
อ๋อดูแล้วนะ ถ้าไม่พอเอาใหม่ได้นะเจ๊
พอแล้วพอแล้วอืม
แบ่งคนละชิ้นให้ให้ให้น้าหมอกับเจ๊จุกคนละชิ้น เพลงเพราะเนาะ
อืม
นะร้องได้ไหมล่ะ
ก็ฟังเขาร้องเนี่ย
อ๋อฟังเขาร้องนะ เมื่อกี้เดินเหนื่อยไหม
ใหญ่
ไม่เหนื่อยนะเก่งมากวันนี้เก่งมากเลย อ่าถ้าจะเอาน้ำบอกหนูนะจ๊ะหนูเตรียมมาแล้ว
เหรออืมอืม
ใช่จ้ะ
แล้วคนอื่นเขาอยู่ที่ไหนกันเนี่ย
เขาไปทำงานกันจ้ะนะ
โอเค
เอาน้ำใหม่ไหม
เออเออจ้ะจ้ะจ้ะ
อ่ะยื่นมือมาจ้ะ
อืมอืม
นี่จ้ะ
อืม
อ่าจ้ะ
เออดีกับเจ๊มาก พระพลพระรู้
อืม เห็นเจ๊อารมณ์ดีหนูก็เลยไม่อยากกวนใจ
อืมทำไมอ่ะ <laughs> ก็คุยคุยไปแล้ว
คุยได้ใช่ไหมอ๋อคุยได้นะหนูนึกว่าฟังเพลงพระแต่อยากจะสวด
อืม
เอาอะไรเพิ่มไหมจ๊ะ
ไม่แล้วก็ไม่ กินน้ำแล้วเดี๋ยวก็
หมอนอยู่ข้างๆนะถ้าเจ๊จะเอนเจ๊เอนหลังได้นะ
โอเค
อีกฝั่งหนึ่งจ้ะหมอนอยู่อีกฝั่งหนึ่ง
แล้วที่บ้านเธอไปไหนกันหมดนะ
บ้านเราอะเหรอเขาไปทำงานกันจ้ะ
เออ
ช่วงนี้ไม่ได้ให้ดื่มน้ำเย็นนะไม่ให้ดื่มน้ำแข็งเพราะว่ามันเป็นมันเป็นหน้าที่หวัดระบาดไง เกี่ยวไหมไม่รู้แต่ว่า ไม่ดื่มน้ำเย็นดีกว่า สบายใจไหมเจ๊
อืม พาโดนบันดาลเราทุกเรื่อง
อืม น้าง่วงมั้งไหมเนี่ย
ไม่ง่วง
ไม่ง่วงเหรอ ให้หนูเก็บแก้วน้ำให้ไหมจ๊ะ
ไม่เป็นไรอะตั้งตรงนี้แหละนี่แหละ
อ๋อโอเค
เธอจะทานไหมล่ะ
ไม่จ้ะนะ น้าทานเลย เอาอะไรเพิ่มไหมจ๊ะ
ไม่ไม่
เอาอะไรบอกหนูนะ
ชีวิตจริงบ้านเจ๊เนาะเขารู้เรื่องกันหมด เพื่อนพี่โนดอะตำรวจตำรวจ
เห็นอารมณ์ดีก็เลยไม่อยากชวนคุย
<laughs>
อ่ะปิดอีกแล้ว
ให้ปิดล่ะ
มันเป็นโฆษณาไงนะมันก็เลยหยุดไปเอง
โอเค
ให้หนูเก็บแก้วน้ำให้ไหมจ๊ะ
ไม่เป็นไรเลยเดี๋ยวตั้งแถวนี้แหละ
อ่าไม่เดี๋ยวจะได้ไปเติมให้ใหม่ไง
อืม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 
มันน้อยแล้วเดี๋ยวไปเติมให้ใหม่จ้ะ
เธอทานหรือยัง
ขนมมาเหรอ
ไม่ใช่น้ำอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อเดี๋ยวค่อยไปทานจ้ะ
แล้วแต่เธอจะคิดนะ
จ้าขอบคุณจ้ะ
เพราะว่าชีวิตบ้านเราอะพระสงฆ์รู้เรื่องหมดเลย
ปวดท้องปะเนี่ย
ไม่ปวด
ไม่ปวดนะ
พระพูดกับเราอย่างตรงไปตรงมาเลย
อืม น้าเห็นเอ้ยไม่เห็นสิน้าจับหมอนข้างๆได้นะถ้าน้าจะเอนหลังอ่ะ
<laughs> เพลงเพราะนะ
จ้ะ วันนี้ยังไม่เห็นน้าร้องเพลงตามเลยอ่ะ
ไม่ร้องก็ฟังฟัง
วันนี้ไม่ร้องเหรอ เดี๋ยวหนู ให้น้านั่งพักแป๊บนึงเดี๋ยวเราไปเดินเล่นกันอีกไหม
ไปเดินที่ที่ไหน
ไปเดินเล่นแถวเนี้ยจ้ะ
โอ้ยไปแล้วมันมืดอย่างนี้
ไม่มืดนะมันสว่างอยู่
มืด เจ๊ไม่เดินนะ
อ๋อเจ๊ไม่เดินแล้วเหรอ
เพราะว่าพระพระสงฆ์ก็ฟังเสียงเจ๊เยอะเลย
อืม
เธอเป็นน้องในมโนดนะบ้านเธอผมรู้ชีวิตดี
เหรอ อืม
ใครชีวิตที่ไม่จริงอะไรอะพระก็ดลใจผม
งั้นเดี๋ยวเราเราเดินไปวัดกันไหมล่ะ
ไม่ต้องไม่ต้องมามานั่นเจ๊ละ
เหรอไม่เผื่อเผื่อเผื่อเจ๊อยากจะไปคุยกับพระสงฆ์ที่วัดไงหนูพาเดินไป
พระสงฆ์รู้เรื่อง โอ้ยไม่ต้องหรอก
ไม่ไปเหรอ
เวลาเรามี จริงๆพระสงฆ์ก็พูดกับเราเยอะเลย
ไปไหมไปคุยกับพระสงฆ์ที่วัดกันไหม
ไม่ต้อง
หรือไปหาตำรวจที่โรงพักดี ไปไหม
ไม่ต้องเยินยออะไรแล้ว
ไม่ไปเป็นเพื่อน
ไม่ต้อง
ไม่ไปเหรอ
บ้านเรานะพระสงฆ์เขารู้เรื่องหมด
อืม เจ๊ไปโรงพักกันหนูไหมหนูพาไปหาตำรวจ
ไม่ไม่ไปหรอกนะเดินเวลานี้เธอเดินได้เหรอเนี่ย
มันสว่างนะ
โอ้ย
จริงๆ
เธอ
สว่าง
เธออย่าพูดอย่างนี้เลยว่า
มันเพิ่งจะบ่ายโมงนิดๆเอง
พระสงฆ์ก็ส่ายหน้าให้เราเห็นเลย
ไม่เจ๊ต้อยตอนนี้มันบ่ายโมงนิดๆเอง หนูพาเดินไปไม่ต้องกลัวหรอก
ไม่ต้อง
ไปหาพี่ตำรวจกันหน่อย
ไม่ต้องมาสอนเราอย่างนี้เลยพระสงฆ์ก็ส่ายหน้าเลย
หรอ
เขาบอกเขาจะเอาความจริงในบ้านรัตนานะ
อะไรนะอยากอยู่แต่บ้านหรอไม่อยากไปข้างนอกกันหรอ
เขาพูดถึงพ่อแม่พี่น้องหมดเลย คนอื่นไม่ใช่เขาก็พูดกันหมด
หรอเจ๊จุกเขาบอกให้หนูพาเจ๊ต้อยไปข้างนอกเนี่ย
ไม่ต้องหรอก
ไม่อยากไปหรอ
โอ้ย
ไปเที่ยวกันไหมไปเที่ยวกันไหม
เดินอย่างนี้ไม่ไป
ไปเถอะไปเที่ยวกัน ไปเที่ยวกัน
ตำรวจเขารับฟังหมดเลยนะ
น้าอยากไปเที่ยวที่ไหน ไม่อยากไปไหนเลยเหรออยู่บ้านเหรอ
อยู่บ้าน
อยู่บ้านเบื่อไหม
ไม่ต้องถามทั้งสิ้น
<laughs>
ตำรวจรับฟังกันเลยเขาจะเขาถือปืนกันนะ
งั้นเดี๋ยวพวกหนูไปเที่ยวกันเจ๊ต้อยอยู่บ้านนะ
เฮ้ยเธอเธอไม่ต้องมาสาธยายหรอก
ไม่เดี๋ยวหนูจะไปเที่ยวแล้วเจ๊ต้อยอยู่บ้านได้ไหม
เธอจะมาสาธยายจะไปไหนอะ
จะไปเที่ยวไง
อุ้ยตำรวจเขาก็พูดกันหมด
ไปเที่ยวสิงห์บุรีเนี่ยเจ๊ต้อยไปไหม
ไม่ต้องมาถาม
เอ้าเผื่ออยากไปจะได้พาไป
พระเขาจัดการเธออัตโนมัติหมดเลย
เนี่ยเดี๋ยวจะเดินไปคุยกับพระที่สิงห์บุรีเนี่ย
โอ้ย
ไปไหมจ๊ะ
นั่นแหละเขาจะเอาตำรวจมานั่นแหละ
เอามาทำไมอ่ะ
นั่งฟัง
ตำรวจเขาไม่ชอบคุยกับหนู
ฟังเขาฟังอย่างรู้เรื่องหมดชาวบ้าน ที่คุณภาพไม่ดีอะไรยังไงพูดอย่างนี้เลย
อืม เอา
พระสงฆ์รู้เรื่องหมด
รู้เรื่องหนูอะเหรอ
ทั้งนั้นแหละ
เอาแล้วใครไปบอกพระสงฆ์อ่ะ
ไม่ต้องบอกแล้วก็รู้
เอาเขารู้ได้ไงอ่ะ
พระจัดสรรนะ
อ๋อพระจัดสรรให้พระสงฆ์รู้เหรอ
มนุษย์คนไหนหน้าไหนยังไงก็รู้เรื่องหมดจริงไม่จริง
อืม
หยุดละเดี๋ยวฟังเพลง
โอเคโอเค ไม่กวนใจเจแล้วนะ
<laughs> โอเคเธอก็ฟังดิ
โอเคจ้ะโอเคแล้วถ้าหนูขอร้องเพลงด้วยได้ไหมเนี่ย
<laughs> เพลงเพราะเนาะ
จ๋านะ
เธอก็ดีเลิศ นี่แหละพระจัดสรรเรานะ
อืม น้าน้ารักพระมากเลยเหรอจ๊ะ
แน่นอนเลยอ่ะ
อื ม
จริงนะจริงๆเลยนะพระสงฆ์ที่วัด รู้เรื่องเราหมด
อ๋อ
แต่พี่โนดในบ้านนี่ก็รู้เรื่องหมด
จ้า อืม เอางั้นเดี๋ยวหนูไปไป
เออ
ขอขออนุญาตลาเจ๊ก่อนนะเดี๋ยวหนูไปเตรียมตัวจะไปเที่ยวแล้ว
ไปไหน
ไปเที่ยวแถวเนี้ยจ้ะ ไปกับหนูไหม
พระสงฆ์ก็สั่งแล้ว
หนูมีมอเตอร์ไซค์หนูมีมอเตอร์ไซค์
อย่าไปเลยมืดค่ำอย่างนี้
<laughs>
โอ้ยจริงๆนะ
มันไม่มืดจริงๆเจ๊
พระสงฆ์ก็จัดการโดยอัตโนมัติเลย
มันสว่างอยู่เจ๊ ไปเป็นเพื่อนหนูไหมหนูไปคนเดียวหนูกลัว
อืม ยังไม่ต้องไปแล้วก็อยู่บ้านเรานี่แหละเนาะ
อ๋ออ๋อโอเคโอเค
อยู่เป็นเพื่อนกันคุยกันเงี้ย
โอเคได้จ้า
เธอก็คุยดี ฟังอย่างรู้เรื่อง
อืม
นี่ฟังเพลงสิ
จ้ะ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 
โอ้บ้านฉันนะพระสงฆ์เนี่ยชมหมดเลย
อืม
ใส่ลุงจิต บ้านเหนือบ้านใต้มาคุยกันหมดเลย
อืม มาชอบคุยกับบ้านเหนือบ้านใต้เหรอจ๊ะ
โอ้ยเขาเขาคุยดีหมด
อ๋อแต่เราเป็นคนบ้านเหนือนะ
แน่นอนเรารู้เรื่อง
อืม งั้นเดี๋ยวหนูขอตัวก่อนนะจ๊ะเดี๋ยวหนูไปทำธุระแป๊บนึง
โอเคโอเค
นะนั่งรอหนูอยู่ตรงนี้ก่อนนะ
จ้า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 
โอเคจ้าถ้าจะเอาอะไรตะโกนเรียกได้เลย
<laughs> เออเธอเดินไปมองเห็นไหมเนี่ย
จ้า เห็นจ้ะนะ
โอเค
มันสว่างอยู่จ้ะ
อืม
โอเคค่ะเดี๋ยวเจอกันใหม่โอกาสหน้านะคะ สวัสดีค่ะ
ชีวิตจริงอะบ้านเราอะอย่างจริงจังและจริงใจ
โอเคจริงใจมากเลย
พระจัดการจริงๆ